สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A2M วันนี้เรามาอัปเดต การ จาริกธุดงค์กับ จังหวัดนครพนมของหลวงตาบุญชื่นนะครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่นก็ยังอยู่ในจังหวัด พิษณุโลกเนาะ อีกหนึ่งคืนนะครับ เป็นคืนที่3หลังจาก วันแรกเข้ามาจำวัดที่ วัดศรีปทุมทองในอำเภอวัดโบสถ์และเมื่อวานนี้เข้ามาที่ อำเภอชาติการ จำวัดที่วัด ห้วยเหิน และวันนี้หลวงตา หลังจากเสร็จ กิจสงฆ์จากวัดห้วยเหินแล้วก็ได้จาริกธุดงค์ต่อนะครับ จากตำบลป่าแดงนะครับในอำเภอชาติการ หมู่9ตำบลป่าแดง เรื่อยมา วันนี้หลวงตาธุดงค์ข้าม มาตำบลนะครับ ยังอยู่ในอำเภอชาติการเช่นเดิมนะครับ ยังไม่ถึง บนเส้นทางที่จะไป อำเภอนครไทยยังไม่ถึงอำเภอนครไทยนะครับยัง จำวัดอยู่นะครับวันนี้นะครับยังจำวัดอยู่ที่อำเภอชาติการ ในตำบลท่าสแกนะครับ อำเภอชาติการนี้มีทั้งหมด6ตำบลนะครับ หลวงตาเดินมาจาก ตำบลป่าแดงข้ามมาตำบลท่าสแก ซึ่งระยะทางก็จะเป็น ที่แบบ เนินเขาเนินสูงอะ ที่ไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานนี้ข้าม เขา เมื่อวานนี้ข้ามเขา คอม้า เดินช่วงสูงวันนี้ก็เป็นที่ลาดแต่ก็ยังเป็นที่ลาดสูงอยู่นะในอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้สภาพอากาศ แดดก็ ท้องฟ้าใสนะครับไม่มีฝน หลวงตาก็เดินในสภาพอากาศร้อนนิดนึง ประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกก็ รอกราบไหว้หลวงตาตามที่ชุมชนก็จะมีประชาชนเยอะนะครับอย่างที่ห่างๆก็จะมี รถ มาจอด จาก จังหวัดใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงหมู่บ้านใกล้เคียงที่หลวงตาไม่ได้เดินผ่านนะครับทราบข่าวจากการถ่ายทอดของ เพจ อย่างเพจทั่วไทยนิวนี่ก็ถ่ายทอด ให้ชมเรื่อยๆก็จะมีเพจท้องถิ่นด้วยก็จะ ถ่ายทอดให้ประชาชนได้ชมอย่างเงี้ยประชาชนทราบข่าวก็จะมารอกันตามเส้นทางที่หลวงตาท่านผ่านนะครับ ซึ่งหลวงตาบุญชื่นก็วันนี้ออกมาก็ใช้เส้นทาง 1143 นะครับ เส้นทาง อำเภอชาติการที่จะมุ่งหน้าไป อำเภอนครไทยนะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สำหรับ ช่อง Som a2m นี้ก็ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็กดติดตามกันได้นะครับ เราจะนำเสนอข่าว มาให้ทราบกันนะครับ อัปเดตให้ทราบกัน จะช้าฝ่าที่อื่นก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้แข่งกับใครนะครับ เรานำเสนอเรื่องราว จาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นเผยแผ่ศาสนานะครับ เป็นเรื่องที่ พบเจอแต่เรื่องดีๆครับ ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภาพเห็นกันทุกคนครับ ก็จะมีเรื่องดีๆ ผ่านโรงเรียนก็จะมีเด็กนักเรียนกราบไหว้หลวงตาผ่านที่ต่างๆ ก็จะมีประชาชนกราบไหว้หลวงตาเป็นเรื่องที่ดีครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็กดติดตามกันไว้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้หลวงตาจะจำวัดนะครับ ที่วัดโพธิ์ศรีนะครับ หมู่1ตำบลท่าสะแกอำเภอชาติตระการนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ และพรุ่งนี้ก็จะจาริกธุดงค์เข้าไปถึง อำเภอนครไทยช่วงไหนหรือว่าจะเข้าตรงไหนก็ติดตามกันไว้นะครับ เราจะนำข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับ จากอำเภอนี้ไปก็ถึงตัวเมือง ถึงตัวอำเภอนครไทยก็อีกหลายหลายกิโลครับ ก็ชมกันไปครับ อัปเดตกันวันต่อวันนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมา สวัสดีนะครับ จำวัดนี้นะครับ ตามป้าย